สวัสดีครับเพื่อน วันนี้นะครับจะมารีวิวนวัตกรรมขนมสุขภาพนะครับ นี่เป็นแป้งโฮมเมดนะครับที่ทำขึ้นมาเองจากมันพิรุณสองนะครับเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษจากบ้านราชเมืองเรือ และนี่เป็นมันส้มโอกินาวานะครับเราก็ทำมาเป็นแป้งโฮมเมดเหมือนกันนะครับ เราใช้เจ้าสองตัวนี้ผสมกันที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับและ ทำขนมในลักษณะที่เรียกว่าขนมแบบเปียกปูนสไตล์เปียกปูนนะครับ นี่ครับใช้กะทิและน้ำตาลสุขภาพก็คือน้ำตาลหญ้าหวานนะครับแล้วก็เกลือ อ่าเกลือดำนะฮะดูนะฮะลอง ดูนะฮะนี่คือคุณสมบัติเนี่ยคือโอ้โหหยุ่นมากเลยนะครับ อ่าดูนะฮะ เราต้องการให้ออกมาเป็นเหมือนกับขนมเปียกปูนนะนะครับดูความหนึบครับ อือหือนี่ครับ ดูเนื้อนะฮะสีนี้สังเกตนะฮะ สีจะสดเข้มกว่าเจ้าตัวผงแป้งสีส้มตัวนี้อีกนะครับ เห็นไหมฮะพอทำโดนความร้อนแล้วเนี่ยสีมันดันขึ้นมาเองเลยนะฮะ กลิ่นเนี่ยหอมเพราะใช้กะทิคั้นสดคั้นเองนะครับ ชิมสักหน่อย อือหือ อร่อยอ่ะ มันอร่อยสไตล์แบบเหมือนสังขยาน่ะแต่มันก็ไม่ใช่สังขยา นะครับ พอมันรวมกันแล้วแบบรสชาติมันละมุนมากเลยแล้วหยุ่นเลยฮะเนี่ยฮะ นะฮะรสสัมผัสเนี่ยคือคล้ายๆ texture ของเปียกปูนน่ะแต่ว่ามันหอม มันหอมมันส้มโอกินาวานะครับแล้วก็มันได้ texture ความความหนึบอ่ะของเจ้ามันพิรุณสองครับนี่เป็นนวัตกรรม ขนมสุขภาพจริงๆเพราะว่าการทำเป็นแป้งโฮมเมดแบบนี้ครับไม่มีการเอาไฟเบอร์ออกนะครับ ไฟเบอร์เต็มจะแตกต่างกับการทำแป้งแบบอุตสาหกรรมนะครับจะต้องตัดเอาไฟเบอร์ออกทั้งหมดนะครับนี่คือเต็มฟอร์มนะครับ อ่าก็จะมีความเป็นไฟเบอร์สูงนะครับแล้วก็เพื่อสุขภาพนะครับอันนี้ใช้น้ำตาลหญ้าหวานด้วยนะครับกระตุ้นอินซูลินต่ำมากนะครับ